S W U yeah. เวลาที่เราเงยมองดวงดาวพลางพลาวเป็นหมื่นล้านต้องมีทางหนึ่งไม่เกิดทางใดพาไปสู่ตรงนั้นเหมือนโลกออนไลน์ที่เชื่อมหัวใจเอาไว้กับความฝันต่อให้เป็นไฟฉันก็จะไฟเธอเธอยังเชียร์ฉัน
ฝันถึงไม่มีที่มาไม่รู้ว่ามายังไง ฝันนั้นก็มีที่ไปก็แค่ว่าใครจะตาม ถ้าไม่รู้ทำยังไงก็ถามหัวใจดัง
เธอจะไปด้วยกันมา
ๆจะไปด้วยกันเด็
ใจต่อใจนะกล้ามา
เอาใจมาก่อนเซ่
สู้ จุดประกายให้ชีวิตก็คิดแบบคนรุ่นใหม่ จะสตาร์ทให้ความฝันสร้างสรรค์กันตามหัวใจ อิสระทางความคิดชีวิตไม่ใช่ของใคร เข้าไปเกณฑ์การเรียนรู้วิ่งสู่อนาคตใหม่ จะเกรงทำไมจะยอมทำไมมันก็แค่ขวากน้ำจะกลัวทำไมจะงงทำไมมันก็แค่คำถามไม่มีอะไรจะดึงเราไว้ที่ใจเราอยากจะมาดูกันเอาว่าโลกกับเราเนี่ยใครจะก้าวล้ำ
ฝันถึงไม่มีที่มาไม่รู้ว่ามายังไง ฝันนั้นก็มีที่ไปก็แค่ว่าใครจะตาม ถ้าไม่รู้ทำยังไงก็ถามหัวใจดัง
เธอจะไปด้วยกันมา
ๆจะไปด้วยกันเด็
ใจต่อใจนะกล้ามา
เอาใจมาก่อนเซ่
สู้ จุดประกายให้ชีวิตก็คิดแบบคนรุ่นใหม่ จะสตาร์ทให้ความฝันสร้างสรรค์กันตามหัวใจ อิสระทางความคิดชีวิตไม่ใช่ของใคร เข้าไปเกณฑ์การเรียนรู้วิ่งสู่อนาคตใหม่ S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  W U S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  W U.
When I roll with you, education is good. When I learn many lessons, so much drama in you. The question of through, everybody show your love. Our mission in mission is to show us what to God. Education is growth, unity unlimited. And it's mathematics, your school, what's up? You want, shall we move on the ground, you're going up. I'ma test one thing, Now I'm in.
S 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 W U S S S W U S S S W U S S S U.
น้องมาจากโรงเรียนไหนครับ
นวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าค่ะ
เอ่อน้องรู้สึกยังไงบ้างครับกับการจัดสอบของมศวในครั้งนี้ครับ
ก็ดีค่ะ แต่ว่าระยะเวลาในการทำข้อสอบบางวิชาน้อยเกินไปค่ะแบบทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มาจากโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยครับจังหวัดอยุธยาครับ
ครับน้องรู้สึกยังไงบ้างกับการจัดสอบครั้งนี้ของมศวครับผม
ก็รู้สึกดีครับว่าห้องสอบก็โอเคครับครูคุมสอบก็โอเค
สถานที่ก็สะดวกกว้างขวางดีครับ ก็เป็นที่รู้จักของทั่วประเทศนะครับก็มาที่
เดินทางสะดวกครับ
มาจากโรงเรียนวิชนารีค่ะ
ครับผม
จังหวัดลำปาง
รู้สึกพอใจกับการจัดสอบของมศวครั้งนี้มากน้อยขนาดไหน
ก็ค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลามากกว่าค่ะทำทำไม่ค่อยทันเท่าไหร่ช่วงเช้า
แล้วมีข้อเสนอแนะในการปรับปรุงการจัดสอบยังไงบ้าง
อยากให้เพิ่มเวลาในการสอบให้มากกว่านี้อะค่ะ
มาจากโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ ก็สำหรับการสอบที่มศว ครั้งนี้ก็รู้สึกว่าคนแน่นแล้วก็แออัดสักนิดนึงนะครับ เรื่องห้องน้ำแล้วก็การรับประทานอาหารยังไม่ค่อยสะดวกครับ
แล้วระบบการสอบครับอาจารย์ดูแลดีไหมครับ
ระบบการสอบก็ก็ดีครับ ก็เป็นมืออาชีพดีครับ
ค่ะก็จัดสอบมันก็ดีนะคะ เพราะว่าเป็นระบบดีค่ะ แล้วก็แบบคือจัดขึ้นจัดให้นักเรียนขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดีแล้วก็แบบมีการจัดข้อสอบเป็นระบบอะค่ะ มีแบบเก็บข้อสอบเป็นระบบแจกมีประกาศเวลาตลอดเลยนะแจ้งเวลาให้ทราบทุก สิบห้า นาที สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่เอานาฬิกามาก็สะดวกดีค่ะ แล้วก็เอ่อห้องน้ำก็มีจัดให้หลายจุดดีค่ะ ก็เวลาก็ให้แบบในปริมาณที่พอสมควรค่ะ
ครับมาจากจังหวัดน่านนะครับ ความพอใจนะครับก็พอใจอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่าทำข้อสอบไม่ทันนะครับ
S S W U.